เอาบรรยากาศทะเลมาฝากค่ะ ทุกคนจะรู้นะคะว่าบางทีอะธรรมชาติค่ะมันช่วยเราได้มากในการที่เรา อาจจะบำบัดตัวเองหรือว่า ใช้ธรรมชาติ บำบัดร่างกายนะคะ น้ำทะเลใสมาก คลื่นสวยค่ะ นี่คือหาด หาดในหานนะคะทุกคน เป็นหาดในหานนะ เป็นหาดเล็กๆที่อยู่ที่อ่าจังหวัดภูเก็ตนะคะทุกคนอาจจะ อ่าอ่า เป็นหาดเล็กๆอะค่ะ มันก็เลยแบบ ยังความเป็นธรรมชาติอยู่เยอะมากค่ะทุกคน เนาะ นักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้มันก็จะเริ่มโลแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหมเนาะเพราะว่าเสียงคลื่นดังมาก การที่ได้นอนฟังเสียงคลื่นทั้งคืนรู้สึกแบบโอ้โฮ สุขภาพจิตดีมากนะคะทุกคน เนี่ยค่ะคือบางที การที่เรา รู้สึกว่าตัวเอง อ่า รู้สึกไม่โอเคกับอะไรสักอย่างหนึ่ง การที่ให้ธรรมชาติช่วยบำบัดเรา นะคะ เป็นอีกทางหนึ่งค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีมากด้วยนะคะ ก็เดินออกกำลังกายที่ชายหาดนะคะทุกคน สวยมาก น้ำใสมาก การที่เรา เอ่อ มีสติ เป็นที่ตั้ง มีสติอยู่กับตัวเองนะคะ มันจะทำให้เรา อ่า โอ๊ย คลื่นสวยมาก มันจะทำให้เรา มี เอ่อ อ่า ยังไงอะ รู้ตัวว่าตอนเนี้ย เราเจออะไรอยู่ เราเจอภาวะอะไรอยู่นะคะ ใครที่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเนาะ หลายๆคนก็จะเจอ อ่า กับ การใช้จ่ายที่มันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่า อ่า บางคนก็มีลูกที่เข้าโรงเรียนนะคะ เปิดเทอมหรือว่าลูกปิดเทอม รายจ่ายมันก็เพิ่มขึ้นมาใช่ไหม ค่ะ การที่เรามีสติมันจะทำให้เรา อ่า มีช่องทางมีแนวทางที่จะทำให้เราอะ หาเงินได้อย่างง่ายดายหรือว่าการที่เราใช้ตัวรู้ใช้ อ่า สัญญาณนะคะที่จักรวาลส่งมาให้เรานั่นเองค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนจงอยู่กับสติสมาธินะคะ คลื่นสวยมาก ไม่รู้ว่า ดังนั้นนะคะ ใครที่ อ่า ต้องการที่จะ ทำอะไรสักอย่างแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยจะ อ่า ไม่ค่อยจะ มีสติอยู่กับตัว บางครั้งเราเจอเรื่องอะไรที่มันหนักๆใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่า มันจะเริ่มมีคำว่าทำไมเข้ามาในใจอะค่ะ เนาะ ทำไมเราต้องเจอแบบนี้ ทำไมเราต้องเจอเรื่องอันนี้ ใช่ไหม ค่ะ อยากให้รู้อะค่ะว่า กฎแรงดึงดูดมันก็เป็น อ่า สิ่งที่ทำให้เรา มีสติยั้งคิด แล้วก็มันทำให้เรา อ่า มีไอเดียนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆ แล้วเงินมันจะหล่นลงมา เพราะฉะนั้นเราต้องหาไอเดีย หรือว่า อ่า ความคิดอะไรใหม่ๆ ที่จะมาสร้างเงินนั่นเองค่ะนะ คือบางทีอะ เราไม่รู้ไง เราไม่รู้ไงว่าตอนนี้คือ สิ่งที่ อ่ะ จักรวาลส่งมาให้เรามันคืออะไร คือเขาต้องการให้เราทำอะไร เขาจะมี อ่า สิ่งที่นำพาเราไปอะนะคะ ขอให้เรามีตัวรู้มีสติ มันก็จะทำให้เรารู้ว่า อ๋อ สิ่งนี้ สิ่งนี้ สิ่งนี้นะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ใช่ สิ่งนี้คือสิ่งที่ควรทำตอนนี้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ควรไปตอนนี้ คือเราจะมีการ เอ๊ะ ในใจหรือการปิ๊งแวบนั่นเองค่ะ มันก็จะทำให้เราอะ รู้ทัน รู้ทันจักรวาลนะคะ จักรวาลเขาจะส่งมาเร็วมากนะคะ ส่งมาเร็วแล้วก็ไปเร็วนะคะ ไอเดียมันจะมาเร็วแล้วก็ไปเร็ว อยู่ที่ว่าเรารับสิ่งนั้นได้ไหมนะคะ อืม มีนกบินด้วย สวยค่ะ สวยมาก แต่มันจะเป็นหาดเล็กๆนะคะ เป็นหาด เป็นหน้าหาดเล็กๆนะคะ แต่ก็น่า น่าเที่ยว สวยมากเนาะ สวยมากค่ะ อืม ดูวิว ดูวิว คือมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับแหลมพรหมเทพนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังจะพาขึ้นแหลมพรหมเทพนะคะ แต่วันนี้อยู่ที่หาดในหานไปก่อนนะคะ <laughs> ใครที่อยากมาเที่ยวก็มาค่ะ บอกเลยว่าบางคนอ่ะเขาอาจจะคิดว่าเสียดาย เสียดายเงินที่จะต้องมาเสียกับการไร้สาระ อ่า มีคนพูดนะ มีคนพูดโค้ชว่า ต้องเสียเงินกับการไร้สาระ แต่จริงๆอ่ะ เนี่ยมันคือสาระ มันคือชีวิตเราชีวิตหนึ่งอ่ะ เกิดมาแล้วอ่ะ เราต้องใช้ให้คุ้ม เราต้อง ต้องรู้ตัวเราอ่ะ ต้องพาตัวเองออกไปในที่ใหม่ๆบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีนะ หลายคนบอกโค้ชเลยว่า เออ เสีย อะไรนะ บอกว่า ทำไมต้องไปเสียเงินกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ มันไม่ใช่ไร้ประโยชน์นะคะ มันให้ประโยชน์กับเรามากนะคะ กับการที่เราได้ออกมาท่องเที่ยว หรือว่าการที่เราได้ออกมาทำอะไรใหม่ๆ แปลกๆ เออ ที่ใหม่ๆ คือโค้ชไม่เคยมานะคะ หาด อ่า ในหาน ครั้งแรกของโค้ชเหมือนกันเนาะ ที่โค้ชมา แล้วก็มาคนเดียวด้วยค่ะทุกคน คือการเดินทางคนเดียว หรือว่าการไปไหนคนเดียว การพักผ่อนคนเดียว มันไม่ได้แย่นะคะทุกคน เพราะว่า เอ่อ ชีวิตโค้ชก็ใช้ชีวิตคนเดียวมาโดยตลอดนะ หลายปี <laughs> มันก็ไม่ได้รู้สึกเหงา ไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดหายอะไรนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเติมเต็มให้กับตัวเราแล้ว พอเราเติมเต็มให้กับตัวเราแล้วอะ มันก็ไม่มีอะไรขาดสำหรับเรา แค่ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อในตัวเอง เชื่อในความมีค่าในตัวเองอะ เราทุกคนอะมีค่าในตัวเองนะคะ การที่เราเจออะไร เจอสิ่งที่เราคิดว่ามันคือบททดสอบ หรือว่าความท้าทายนะคะ คุณเชื่อเหอะว่ามันจะทำให้เราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ยิ่งเราติดเรื่องอะไรอะค่ะ จักรวาลเขาก็จะส่งเรื่องเรื่องนั้นมาให้เราจนกว่าเราจะผ่านมันไปได้ค่ะ ถ้าเราผ่านมันไปได้แล้วอะ เราก็จะได้รับแต่รางวัลค่ะ นะ แต่ถ้าเรา อ่า เชื่อ ไม่เชื่อใน ไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะนะคะ จักรวาลเขาก็ไม่สามารถที่จะส่งอะไรมาให้เราได้เหมือนกัน เพราะว่าขนาดตัวเราเองเรายังไม่เชื่อมั่นตัวเราเองเลยอะนะ แล้วจะให้ใครมาเชื่อมั่นในตัวเราใช่ไหมคะ อืม โอเคค่ะ พามาชมบรรยากาศแล้ว กลับกล้องได้ไหม ไม่ได้ ไปกล้องหน้าไม่ได้ ไปกล้องหลังไม่ได้เลย นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะทุกคน อยากฝากไว้ให้คิดนะคะว่า เชื่อมั่นในตัวเอง เรามีคุณค่าพอกับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะ